สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันนะครับผมช่างเหน่งนะครับ Bug Away วันนี้เรามีโอกาสได้มาส่งลูกค้านะครับที่กุยบุรีครับแล้ววันนี้เรามี B25 ครับสเปคใหญ่บึ้มบั้มครับงานนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า B25 เนี่ยสเปคมันเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ เนี่ยเรามาเริ่มที่มอเตอร์กันก่อนนะครับมอเตอร์นี่ให้มา X9 นะครับ X9 นี่คือสเปคแรงสุดณตอนนี้เลยนะครับแล้วเรามาต่อกันที่เฟรมนะครับเฟรมก็เป็นเฟรมคาร์บอนครับมั่นคงแข็งแรงทนทานครับดูเฟรมซะก่อนใหญ่มากครับถังน้ำยา 25 ลิตรนี่คือแบกได้สบายๆเลยครับผม ส่วนหัวพ่นเรามากันที่ 16 หัวครับหัวพ่นให้มาถึง 16 หัวนะครับทำงานฟุ้งกระจายแน่นอนครับสเปคได้อยู่ที่ตั้งแต่ 5 เมตรถึง 7 เมตรได้เลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกครับว่า B25 เนี่ยได้อะไรมาบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่ครับ ถังว่าน บรรจุได้ถึง 25 กิโลกรัมนะครับผมถือว่าตอบโจทย์กับลูกค้าแน่นอนใช้งานหว่านนี่คือสุดยอดมากเลยครับผม ถัดมา แบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่เนี่ยให้มาถึง 10 ก้อนหรือ 5 ชุดครับผม 16,000 มิลลิแอมป์ครับผมสุดยอดครับสุดยอด รีโมทคอนโทรลนี่ขาดไม่ได้เลยครับผม คือ Bug Away เขาใส่ใจมากครับการติดคู่มือการใช้งานนี่คือใช้งานง่ายครับผมตอบโจทย์ลูกค้าครับผม นะครับเครื่องชาร์จเราก็ให้มาถึง2ตัวนะครับชาร์จทีเดียวชาร์จไว้ครับแต่ก่อนเราจะชาร์จแค่1ตัวแต่นี่เราให้มา2ชุดเราสามารถชาร์จได้เป็น1คู่ครับผมเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูกันนะครับว่าบรรยากาศการสอนเป็นยังไง B25 ทำงานยังไงตอบโจทย์กับลูกค้าไหมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เลยต้องขอสัมภาษณ์ก่อนพี่ชื่ออะไรนะครับ
อ๋อชื่อจันยาทองนาคครับ
ครับผม พี่จันยาทองนาคคือ สำหรับโดรน B25 นี่พี่ตั้งใจ ไว้ว่าซื้อมาทำอะไรครับนี่
อ๋อมา พ่นยา
พ่นยาของตัวเอง
พ่นยา พ่นยา ครับ
หรือว่ารับจ้างครับรับจ้างด้วยพ่นเองด้วย
ก็ถ้าว่ามีเวลาว่างก็รับจ้าง
รับจ้างได้ด้วยนะครับผม
ครับ ครับ ครับจากที่ว่าไม่เคย รู้เรื่องเกี่ยวกับโดรนมาก่อนเลย ครั้งแรกก็รู้สึกว่าไม่ยากครับ
ครับ ไม่ยากเนาะ
ไม่ยาก
ครับเรื่องโปรแกรมของการบินก็
ก็เป็นภาษาไทยง่าย
ใช่ง่ายครับเข้าใจง่าย
แล้ว ครับ แล้วก็
ครับผม
ทีมงานเขาก็บริการสอนแบบดีมาก
โอ้โหอันนี้ขอบคุณมากเลยพี่ <laughs> ก็คือถือว่าเอาให้จบหลักสูตรแล้วบินได้สามารถใช้งานได้จริงเลยครับ
<laughs> ดีมาก <laughs> อืม เออครับ เออใช่ครับ
นะเรื่องนี้เพราะว่า
คือ
ทีมงานของเราก็คือตั้งใจอยู่แล้วครับ
คือไม่ต้องกลัวว่าจะบินไม่ได้ครับ
บินไม่ได้บินได้แน่นอนครับพี่
เออครับ
ติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนึกถึงโดรนเกษตรให้นึกถึง Bug Away Thailand